สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมพาเพื่อนๆมาเที่ยวในสวนทานตะวันของบ้านไร่วังพยอมนะคะ อันนี้ก็ปลูกไว้แค่สิบห้าไร่เองนะคะสำหรับทานตะวันนะคะ อันนี้เป็นที่ลุ่มนะคะ เพราะว่าปลูกข้าวโพดไปครั้งหนึ่งแล้วถึงได้ มาหว่านทานตะวันนะคะ ก็จะหว่านในที่ลุ่ม เพราะว่าเราไม่รู้ว่าฝนจะดีไม่ดีนะคะ ปีนี้เป็นว่าทานตะวันดอกสวยนะคะ ดอกดี แต่ดอกไม่ใหญ่มากนะคะ นี่ค่ะ ดอกไม่ใหญ่เท่าไหร่นะคะ ก็ไม่ได้มาเดินดูเลยนะคะ เพิ่งจะมาวันนี้ ก็ถึงได้เห็นนะคะว่า อ้าว ดอกเขาเริ่มบาน เรียกว่าบานหมด ทุกต้นแล้วนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นที่ในลุ่มนะคะ ก็จะมองเห็นไม่ค่อยชัดนะคะ คือมองไม่เห็นอย่างอื่นชนิดอื่นนะคะ นี่ค่ะ ก็จะมองเห็น ภูเขา ที่เรียกว่าเขาดอนดึงนะคะ ที่ตำบลดอนดึงนะคะ ตรงนี้ก็ปลูกไว้แค่ สิบห้าไร่นะคะ ทุ่งทานตะวัน อันนี้ก็ ไม่ได้อยู่ข้างถนนนะคะ อันนี้อยู่ข้างเข้ามาลึกข้างในนะคะ ก็จะได้วิวทิวทัศน์ที่สวยงามแบบนี้นะคะ แต่เสียอย่างเดียวที่ว่าปีนี้ดอกไม่ใหญ่นะคะ ไม่รู้ว่าเป็นที่พันธุ์หรือเปล่านะคะ เพราะว่าพันธุ์ของทานตะวันนี้จะมีหลายพันธุ์มากนะคะ อันนี้เมล็ดก็เริ่มแก่แล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เริ่มแก่แล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นสีดำแบบนี้นะคะ เราแกะแล้วก็ ตากแห้ง เอาไปคั่วนะคะ ไปอบได้นะคะ ก็จะเป็นเมล็ดทานตะวันที่อร่อยนะคะ ส่วนอันนี้ก็ยังแก่ยังไม่แก่นะคะ ก็จะได้ ทานตะวันที่ สวยงามแบบนี้นะคะ ที่บ้านไร่วังพยอมก็จะมีทานตะวันให้ดูเหมือนกันนะคะ ไม่ต้องไปเที่ยวไหนไกล อยู่ที่บ้านเราก็สามารถ มีทานตะวันสวยๆดูได้นะคะ ดอกเล็กก็มีนะคะ นี่ค่ะ วันนี้ก็เลยพาเพื่อนๆนะคะ มาชมทุ่งทานตะวันของบ้านไร่วังพยอมนะคะ ก็พอดีเลยออกมาในไร่ก็เลยเลยมาหามาเยี่ยมคุณยาย ที่ว่าเป็นผู้ป่วยติดเตียงด้วยนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่ของพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ